นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะเดินทางมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวที่จังหวัดเลยค่ะ ทั้งที่อำเภอเชียงคาน อำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้าย และอำเภอนาแห้ว ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ และในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้จะมีแผนว่าที่อำเภอเชียงคานนั้น จะเป็นพื้นที่นำร่อง หนึ่งในสิบห้า พื้นที่ค่ะที่เตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะ เพียงได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม หรือมีผลตรวจโควิดเป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ โดยพบว่าในช่วงวันหยุดยาวในช่วงนี้นะคะ มียอดจองที่พักในแหล่งท่องเที่ยวนั้นเต็มเกือบทุกห้องด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ได้มีการจัดงานสมโภชพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์และจุดเทียนขึ้นภูบูชาพระใหญ่ เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระแสการท่องเที่ยว ด้านความเชื่อศรัทธาพญานาค เชื่อมโยงการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีนี้เช่นกันค่ะ ชาวบ้านในตำบลหัวว่าอำเภอ